อะไรนะครับ สวัสดีครับ ผม 9NERR จาก drivetodrift ครับ
มาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ 9NERR จาก drivetodrift
I'm tryna fuck something right now. That little she tryna fuck something right now. I'm I'm tryna fuck something right now. That little she tryna fuck something right now. Shawty wanna fuck, well, I'm let her hop on side. Shawty wanna fuck, well, I'm let her hop on side. Shawty wanna fuck, well, I'm let her hop on side.
พูดถึงว่าชอบรถ drift ได้ยังไงจริงๆต้องย้อนกลับไปแบบเด็กๆเลยครับ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเราชอบเล่นเกม ได้ควบคุมรถที่แบบว่าเฮ้ยมันแปลกไปจาก รูปแบบปกตินะครับ ก็เลยรู้สึกชื่นชอบ drift มาตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็พอโตขึ้นมาผมก็ได้เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ ตอนสมัยมหาลัยก็ได้ไป อยู่ข้างสนามแล้วกันนะครับ เริ่มจากเป็นช่างภาพวิดีโอก่อนนะครับ ก็สิบปีได้มั้งครับ ตั้งแต่มี ดี วัน สนามแรกที่เมืองทองอ่ะเออผมแบบยุคนั้นเลยนะครับ ก็ไปถ่าย วิดีโอแล้วก็เห็นพี่ๆ นัก drift นะครับ มากมายเลยสมัยนั้นก็ ไม่คิดเหมือนกันว่า เออเราจะมา ได้มาขับเองในวันนี้นะครับ ก็จะเรียกผมว่าเป็น gamer to drifter ก็ได้นะ เพราะว่าผมเล่นเล่นเกม เกม simulator มามาก่อนที่จะมาขับรถจริงนะหลังจากนั้นพอไปเรียนนะครับ ก็ทำให้เราแบบเรียนรู้ได้ไวนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการจับพวงมาลัยหรือว่าการใช้เบรกมือเรื่องของพวก muscle memory หรือว่าพวกกล้ามเนื้อจดจำว่าเอ้ยตำแหน่งเบรกมืออยู่ตรงนี้ หรือว่าพวงมาลัยมันต้องจับประมาณนี้ก็ได้มาจากเกมครับ มีเวลาเตรียมตัว สอง วัน ก่อนแข่งที่ต้องรู้ว่าสมัครชุดแข่งผมเองยังไม่มีเลยฮะก็ต้องไปยืมรุ่นพี่พี่ปอนอีกคนหนึ่งเพราะว่าแกเคยแข่งโตโยต้าอยู่นะแกก็เลยมีชุดนะครับหมวกเองผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ก็เลยโชคดีที่มีหมวกแล้วก็ใช้ถุงมือโกคาร์ทเอานะครับ ครับผมตอนนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับ ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสนามเพื่อที่จะไปประชุมนักแข่งตอนหกโมงครึ่งนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะถึงประมาณแบบห้าโมงนิดๆนะค่อนข้างกดดันนิดนึงเมื่อคือเมื่อวานเนี่ยคือแบบพอจ่ายตังค์สมัครไปแล้วอะสองรุ่นนะผมจะลง New Gen กับ Class C นะครับ ก็ค่อนข้างแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ากดดันคือ จริงๆอ่ะเราควรมาสนุกอะแต่แบบผมกดดันเพราะว่าผมอยาก แบบเอออย่างน้อยให้มันแบบขับให้มันจบรอบหรือจบให้มันสวยงามหน่อย เพราะว่าเอออยากอยากอยากรู้ว่าศักยภาพของเรามันได้ประมาณไหนเนี่ยครับแล้วก็อยากให้อาจารย์ที่สอนเราภูมิใจนะเออเขาแบบสอนลูกศิษย์มาก็อยากให้ลูกศิษย์ ใครๆก็อยากให้ลูกศิษย์แบบเออมีความพัฒนาแล้วผมก็อยาก ขับขับขับออกมาให้มันแบบได้ดีๆนะครับ ก็ค่อนข้างกับกดดันนิดนึงนะสำหรับ ครั้งแรกครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่า น่าจะออกไปได้ด้วยดีนะแต่ตอนนี้เดี๋ยว เราไปประชุมนักแข่งกันก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นการประชุมนักแข่งนะครับ ผมเองก็ไม่เคยแข่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะไม่รู้พวกกฎระเบียบอะไรต่างๆ ว่าเออกฎเกณฑ์หรือว่าการให้คะแนนหรือว่ากฎระเบียบต่างๆในการแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงบ้างดังนั้นก็ต้องมาครับ แผนการของผมคือจริงๆอยากวิ่งแค่วิ่งจบวิ่งสวย แล้วก็มีคะแนนกลับบ้าน แค่นี้คือแบบพอแล้วนะไม่ได้แบบว่า เออ คาดหวังอะไรมากมากกว่านั้นนะครับ
ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเริ่ม qualify ด้วย เอาคันที่สองนะครับ เพราะว่าเลือกเบอร์รถเบอร์แบบเบอร์เก้า เลือกอันดับอยู่ที่สองเลย ก็ ทำให้เต็มที่ครับการ qualify ครับ
ครับ
All right, let's see what 9nerR has to show us.
ออกสตาร์ทมาแล้วครับหมายเลขเก้าครับ 9nerr จาก drivetodrift
Okay, running a bit of a shallow line, running middle line.
แหม ตรงนี้ apex ไม่ดีเท่าไหร่ครับใน
Missing the outer zone.
sector แรก
Let's see if we can get the outer zone number two over here.
มา sector ที่สองครับตรงนี้
Running also shallow, missing the outer zone.
แหม apex พลาดไปอีกแล้วครับสำหรับ 9nerr เก็บ apex หัวตรงนี้ได้ครับก็ไป apex สุดท้ายตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ
All right, the last uh, outer zone over there. No problems by 9nerr.
รถของเราก็เมื่อกี้ เต้นน่าจะขาดนะครับ ก็จริงๆน่าจะเป็นตั้งแต่แบบว่า เอ่อ run แรกแล้วก็ว่าทำไมผมแบบโยนแบบโยนซ้ายไม่เข้านะ เพราะว่าล้อขวามันไม่หมุนครับ จริงๆตั้งแต่แบบ ไอ้โดนัทแล้ว burn ยางแล้ว มันก็แบบ feeling แบบแปลกๆอ่ะมันก็เลยแบบพอเราหักซ้ายอ่ะเออรถมันไม่ปัดนะครับ qualify สองไม่ได้วิ่งนะครับน่าเสียดายครับเพราะเดี๋ยวน่าจะได้ไป battle ครับเพราะว่า run แรกมีคะแนนอยู่นะน่าจะสี่สิบสี่คะแนนนะครับ เสียดายครับน่าจะได้วิ่ง qualify สองเนาะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวตอนนี้ทีมกำลัง service ให้อยู่ให้ทันรอบ battle นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงแข่งอ่ะ เออ ก็คงแบบเศร้ามากอ่ะ เพราะว่าเราเตรียมใจทั้งเงินทั้งเวลาทั้งอะไรมาแล้วอะแล้วก็อยากจะวิ่งให้จบไม่ว่าจะเป็น อันดับไหนก็ตามอะครับก็คงเสียใจครับ
คู่ต่อไปครับ หมายเลขเก้า 9nerr ครับ เจอกับหมายเลขเจ็ดเจ็ดคุณเจครับ โดยหมายเลขเก้าจะทำการวิ่งก่อนครับ ออกสตาร์ทมาเลยครับ 9nerr
Right, right side initiation.
ก็มาถึงรอบ Battle นะครับ ผมเป็นคลาส New Gen นะ ก็คือ top สิบหก ใครที่อยู่อันดับล่างๆใน top สิบหกเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งเดี่ยวก่อนนะครับ ของผม run วิ่งเดี่ยวเนี่ย อันจริงก็ทำได้ไม่ดีนะ เพราะว่ารถมันซ่อมเสร็จแล้วเราก็แบบ ไม่ชินกับอาการรถเลยนะครับ เพราะว่า เราขับแบบแปลกๆมาตั้งแต่ซ้อมแล้วเออแล้วพอรถมันสมบูรณ์ปุ๊บแล้วก็โยนเข้าแรงหน่อยแล้วก็เกิดการหมุนไปนะครับ ตอนนั้นในใจก็คือแบบตกรอบแน่นอน <laughs> ตกรอบแน่นอนนะครับ ก็ก็วิ่งจบมาได้ก็เก็บส่วน sector สอง sector สามมาได้นะครับ คู่แข่งของเราก็มีพลาดเหมือนกันนะพลาดหมดเหมือนกัน ผมก็เลยโชคดีนะครับ เข้าเข้ารอบมาใน top แปดได้ครับ
รอบสิบหกเราเข้ามานะครับ ชนะมานะ เดี๋ยวไปเจอรอบแปด top แปดกันต่อ
สามสี่ห้าเอลครับเจอกับหมายเลขเก้า 9NERR
All right, here we go. Elf in the lead, Niner in the chase.
ครับในรอบ top แปดนะครับก็มีการ battle นะครับ ก็เป็นการ battle ในการแข่งจริงๆ ครั้งแรกที่วิ่งคู่กันนะครับ รอบแรกก็ผมเป็นคนตามก่อน ก็ออกตัวช้าไปนิดนึงครับ แล้วก็เอ่อประสบการณ์น้อยด้วยครับ ก็คือทางทางคู่ battle ของเราเนี่ยจริงๆก็มีมีขับพลาดครับ ก็คือเขาเข้าตัดลายด้านในไป ซึ่งผมเองก็แบบคิดในใจว่าเราควรตัดไปตามเขาหรือเปล่า หรือว่าเราควรวิ่งตาม full line ของเรานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะไม่เป็นไร วิ่งวิ่งวิ่งตามตามลายเก็บ sector ของเราให้ดีดีกว่าอ่าเพราะว่าเห็นเขาพลาดไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้รถของเราได้โดนยืดออกมานะก็ประสบการณ์ถ้าเป็นครั้งหน้าผมก็น่าจะแบบขับให้มันใกล้กว่านี้ครับ
9NERR ออกสตาร์ทนำมาตามมาด้วยเอลครับ
However, let's see Elf, he's coming through under pressure.
พอมารอบที่ที่ตัวผมเองนำเนี่ยผมก็ใส่เต็มที่ครับตั้งใจเต็มที่ก็ผลออกมาก็ผ่านเข้ารอบ top สี่มาได้ครับ
โอ้ยมาโดนไพลอนไปแล้วสำหรับเอลครับ
Off the track.
ยังไงครับ 9NERR มาดีเหลือเกินครับ run นี้
พอมารอบ top สี่นะครับ รอบนี้ผมบอกเลยว่ามากับดวงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็คือรถของทางคู่ battle ของเราเนี่ยก็มีปัญหานะครับทำให้ชนะ blind มาเจอในรอบ final ครับ
รักใครชอบใครเชียร์ใครครับส่งกำลังใจมาให้ครับ เชียร์คุณแบงค์ครับ ทีมหมายเลขหนึ่งสองแปดครับเชียร์คุณ 9NERR พิมพ์หมายเลขเก้า
รอบ final เนี่ยคือเอ่อน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเอ่อคู่ battle ของผมเนี่ยก็เป็นคนในสังกัดเดียวกันของ drivetodrift นะครับ นั่นก็คือเทพแบงค์ครับเออหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเทพแบงค์นะครับ จากการแข่งขัน simulator นะครับ เทพแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแบบ top top เลย ตัวอันดับหนึ่งอันดับต้นเลยของแบบวงการ simulator ประเทศไทยนะครับก็แข่งทั้งแบบ circuit รถจริงนะครับ แข่ง circuit แข่ง drift มาแล้วนะก็ค่อนข้างแบบเอ่อไม่ได้คาดหวังเหมือนเดิมนะ แต่แค่แค่แค่คิดว่าน่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะ แล้วก็เคยเคยขับซ้อมกันในวันซ้อมก็คิดว่าน่าจะขับให้แบบเออสวยถูกใจกรรมการคนดูอะไรเงี้ยพอแล้วแบบไม่ได้คาดหวังว่าต้องจะชนะอะไรเงี้ยครับ
เข้ามาเป็นกำลังใจครับ เป็นศึกสายเลือดระหว่าง drivetodrift ครับ ซึ่งรอบนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนแล้วก็ออกสตาร์ทไปแล้วครับผม
run แรกนะครับผมเป็นรถตามนะก็
Drivers representing drivetodrift.
ไม่มีปัญหา
Lead car we got Niner, chase car we got Niner.
อะไรเอ่อเทพแบงก์ก็ขับดีนะผมเองก็คิดว่าตอนนั้นก็ทำทำเต็มที่แล้วนะครับคะแนนก็
Drivers.
ตกไปอยู่ที่เทพแบงค์นะครับเพราะว่าเทพแบงก์ก็นำได้ดีจริงๆ
มาตรงนี้ โอ้ทำได้ดีครับ 9NERR โอ้ในขณะที่ 9NERR นี่พยายามจะพลิกพร้อมกันครับกับแบงค์
There you go, Niner putting on pressure, trying to close in proximity.
โอ้ ตามได้ดีครับตาม
Can he close in a little bit more?
ก็ดี ครับ โอ้โหพลิกอีกแล้วตรงนี้ 9NERR ไม่ปล่อยครับแบงก์ก็พยายามขับตาม line qualify นะครับ แล้วก็เป็นแบงค์ครับที่เข้าเส้นชัย Advantage run แรกครับกรรมการให้อยู่ที่แบงค์นิดหนึ่งครับ
ต่อมาเป็นรอบที่ผมนำนะครับ รอบที่ผมนำก็ คิดว่าก็ใส่เต็มที่แหละ แล้วก็ขับให้เนียนที่สุด พยายามโฟกัสให้มากที่สุด
อยู่ที่ run นี้แล้วครับ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในคลาส New Gen ครับ ออกสตาร์ทมาแล้ว 9NERR เอ้ามีไปเหมือนสกิด pylon หรือเปล่า 9NERR โอ้ย
Niner has big advantage on the proximity over here.
นี่ครับ แหมโดน ระยะแล้วครับผมใช้ เครื่องที่แรงกว่านะครับ
It's going to be very difficult for Bank to catch up.
โอ้แบงค์ครับ โอ้ต้องทางตาม
Bank, especially with underpowered car, can he do it?
ให้ทัน ต้องตามให้ ติดครับ
Can he bring something out of the bag?
โอ้
Here comes Bank trying to close in the gap over here now.
ยไนเนอร์ ครับแหมต้องอย่าโดน pylon ครับ ต้องจบครับ ต้องเอา ให้จบครับ
Very nice proximity, nice pressure by Bank.
โอ้
Back.
ย กรรมการสามท่านครับ ไม่เป็นเอกฉันท์ครับหนึ่งท่านให้เป็น โอ เอ็ม ที อีกสองท่านให้เป็น 9NERR ครับ เพราะฉะนั้น 9NERR ครับ ได้อันดับหนึ่งไปครับในคลาส New Gen ครับผม
Well, taking the win in class New Gen. First place goes to 9NERR. Congratulations to him. And second place goes to Bang.
อันดับสองครับ หมายเลขหนึ่งสองแปดครับแบงค์ครับอันดับสามหมายเลขแปดสิบครับคุณติ่งและอันดับสี่
เป็นรันที่ผมเองก็เก็บ พวก โซนต่างๆได้ค่อนข้างดีมากนะครับหมายถึงว่า <laughs> ผมเองก็ค่อนข้างแบบพอใจมากนะครับ ผลออกมาก็เลยทำให้ผมเนี่ยชนะนะครับ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศกลับมาในคลาส New Gen ครับ ก็จริงๆยังยังไม่จบนะครับ ก็ในวันถัดมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคลาสคลาส C อีกก็จะเป็นคลาสที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้เจอรถที่มัน โหดๆดุๆมันๆมากยิ่งขึ้นนะ ก็ run แรกมาผู้ที่ผม battle มา run แรกก็ได้เจอกับ คุณเชอร์วินเลยนะครับรถ เอส สิบห้า แบบแต่งเต็มมากก็แค่เห็นรถเราก็แบบประหม่าแล้วว่าจริงๆเพราะเมื่อวานเราแบบมีความมั่นใจมาแล้วเอ้ยเรา ขึ้นโพเดียมมาแล้วก็พอมาคลาส C แล้วก็อยากทำให้เต็มที่เหมือนกันครับ ใน run แรกเราเป็น run ตามก็ทำได้ค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีมาพลาด under นิดนึงนะครับ เพราะว่า เออเรามีสติหลุดนึงนิดนึงนะ <laughs> มีสติหลุดนิดนึงแล้วก็เออจบ run ไปก็ค่อนข้าง ถือว่าโอเค แล้วในในรถเนี่ยมันรู้สึกว่าเราขับชิดมาก เราก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาฝีมือไปไปอีกขั้นหนึ่งครับ นะพอมา run ที่ผมนำนะครับ ก็โค้งแรกมาก็ สวยๆเลยฮะ แล้วก็มาพลาดหมุนใน sector ที่สองนะครับ เพราะว่าเรา เราใส่แรงไปหน่อยเราเอากะเอามันนะเออแล้วมันมันทำให้รถเรามันทะลึกเข้าไปไปถึงตรง pylon นะครับแล้วเราก็กลัว มันจะไปชน pylon มันเลยทำให้แบบเรายกคันเร่งจริงรถมันก็เลยหมุนครับ ก็เลยทำให้พ่ายแพ้ไปก็ค่อนข้างแบบคาใจนิดนึงหมายถึงว่าคาใจตัวเองนี่แหละครับเพราะว่าเราน่าจะ ตั้งใจขับให้ได้ดีมากกว่านี้อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันว่าครั้งหน้า เราเองเนี่ยก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ขับรถในใน ในรันของเราให้มันดีที่สุดนะครับ ก็เป็นอันดับเป็นอันว่าก็พ่ายแพ้ไปในคลาส C ครับแต่ก็เป็นเป็นการแข่งขันที่มันแล้วก็ผมรู้สึกว่าเราได้พัฒนาฝีมือไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองไป ขั้นหนึ่งครับ
แล้วก็มาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ ได้แก่หมายเลขเก้า 9NERR จากไดทูเดฟ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็มันมากนะที่เรา คว้าแบบรางวัลชนะเลิศ winner ในคลาส New Gen มาได้นะครับก็เป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวตัวผมเองว่าเอ้ยที่เราไปซ้อมมาหรือว่าที่เราอะไรมาเราก็ไม่ได้แบบ ไก่กาขนาดนั้นนะถึงจะมีดวงช่วยบ้างก็แล้วเหอะนะครับแต่ก็แบบ ใน run ที่เราชนะมาแล้วก็วิ่งได้แบบค่อนข้าง ดีมากจริงๆนะก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจส่วนในคลาส C เนี่ยผมเองก็แบบ รู้สึกเราทำเต็มที่แล้วถึงจะมีแบบเสียดายที่เราพลาดเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปข้างหน้าก็จะทำให้ดีขึ้นถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์สนับสนุนอีกนะครับก็อยากจะแข่งต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายขอบคุณสปอนเซอร์นะครับทางพี่ต่อนะที่ให้ที่ให้ยืมรถ มันมัน มันเหมือนเป็นความฝันนะครับที่ฝันมันมาไวกว่าที่คิดนะครับก็เลย มีโอกาสได้ลงแข่งอยากจะเช่ารถไปซ้อมไปแข่งก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าใครอยากไปเรียนนะครับก็ทาง Drive to Drift นะครับก็เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนเองนะการันตีเพราะมีมีรักนะนะครับหลายๆคนก็แบบมีรางวัลการันตีมากมายนะครับ แล้วก็ขอบคุณ อาจารย์นะครับเป้พี่บอลนะครับที่แบบ คอยอยู่หน้าเส้นนะครับแล้วก็พี่เล็กด้วยนะครับพี่เล็กใจกล้านะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อถึงนะเพราะว่าตอนแข่งตอนอยู่หน้าเส้นนะมันมันตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทุกคนทำให้ผมรู้สึกแบบอุ่นใจอะว่าแบบเออทุกคนอยู่คอยคอย support ผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาเชียร์ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้บอกใครเลยนะครับ <laughs> ที่บ้านผมเองก็ไม่ได้บอกนะเพราะว่าแบบกลัว กลัวผมเองจะกดดันก็อยากจะมาพิสูจน์ให้ตัวเองให้ทุกคนเห็นด้วยด้วยตัวของตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยเอารางวัลไปไปอวดคนอื่นนะครับก็ทำได้แล้วนะสำหรับสนามแรกครั้งแรกนะครับ Class New Gen นะครับอันดับหนึ่งนะก็ เป็นเป็นอะไรที่ เสริมสร้างกำลังใจมากในการแข่งครั้งต่อไปยังไงก็สปอนเซอร์นะครับ ครั้งหน้ายังอยากไปแข่งอยู่นะครับสนับสนุนได้นะครับ <laughs> ก็ ไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ